สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งครับผม แล้วเราก็ยังอยู่ที่เมืองนี้ครับผมโฟโฟเลเลียโฟเลเลียนะครับผมก็เข้ามาในใน Travel นี่นะครับผม แล้วเราจะมาเจอเอ่อคิดว่าน่าจะเป็นไอหมอนี่ครับผม เขาบอกว่าเขาเป็นไอ้นี่ เอ็น พี ซี เป็นเป็นนักเออนักทำอาวุธเอ่อลอลเล่เนี่ยน่าจะใช่หมอนี่แหละอืม That's a very good weapon you have อ่าฮะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย สุดยอดเลยนี่หว่า นายมีอาวุธที่ดีเนี่ยอ่าฮะ That's all you were sure อ่าฮะ ก็คืออาวุธที่นายมีอยู่เนี่ยมันไม่ใช่สำหรับโชว์แน่นอนใช่ไหมฮะแต่นายเป็นใครเนี่ยอ่านายดูไม่เหมือนกับหุ่นยนต์เลยเนี่ย เผ่าหุ่นยนต์เผ่าหุ่นยนต์ อืม ฉันเป็นเพียงแค่นักทำอาวุธเฉยๆอ่า but you are right uh, I'm not from around here ก็คืออ้ออน่าจะไม่เหมือน น่าจะบอกว่าไม่เหมือนกับหุ่นยนต์แถวๆนี้ประมาณนั้น ก็คือ อันนี้ก็บอกว่าถูกต้องครับผม เออ ฉัน ฉันไม่ได้มาจากแถวๆนี้นะ เออ ก็เหมือนกับก็เหมือนนายนั่นแหละ เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ นายเป็นช่างทำอาวุธเหรอ เออ เดี๋ยวก่อนนะ นายมาจากโลกอื่นหรือเปล่าเนี่ย อืม เฮ้ย มันต้องเป็นโชคชะตาแน่นอนที่เราที่ได้เจอกันที่นี่เฮ้อ perhaps you could help ไม่แน่นะนายอาจจะทำให้ฉัน เอ่อทำให้ฉันไอ้นี่ บรรลุเป้าหมายของตัวเองก็ได้อ่าฮะ ช่วยนายเหรอ อะไรอ่ะ อืม I see huge business potential อ่าคือเขาเห็น เขาเห็นว่าที่นี่นะ เหมาะแก่การทำธุรกิจการทำอาวุธมากครับผมอ่า As you travel across different world you will find special material unique อ่าก็คือพอนายเนี่ยเที่ยวไปต่างโลกใช่ไหม ก็จะเจออุปไม่ใช่เจอวัตถุดิบที่โลกอื่นไม่มีอะไรอย่างงี้อ่า Those material can react with the weapon from the another world to create even more powerful weapon ก็คืออ่า ก็คือสรุปก็คือนี่คือการอัปเกรดอาวุธประมาณนั้น หรือไม่ก็ทำอาวุธแบบใหม่ครับผม ที่รวบรวมวัตถุดิบจากโลกอื่นหลาย ๆ โลกมาสร้างเข้าด้วยกัน เอออือฮึสร้างอาวุธเหรอ อืม reforge เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแปลผิดแล้ว reforge นี่คือ นี่คืออัปเกรดแล้วแหละ เออ นี่คือการอัปเกรดแล้วแหละ เออ อัปเกรดครับผม ถูกต้องแล้ว เออ นั่นแหละ อืมอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ ก็คือหาหาของมามีอาวุธที่เหมาะสม แล้วก็หาของที่ถูกต้องมาก็จะอัปเกรดได้แค่นั้นเลย เช็ค อ่าฮะ I see เออ well I can give you all <laughs> ก็คือนะ แต่จะว่าไปก็คือ อันนี้ก็แบบว่า อยากจะอัปเกรดอาวุธใช่ไหม แต่ว่าเราให้ออกเลนเซเลมไปไม่ได้นะครับผม ไฟ spy specimen โอ้โห คือออกเลนโซเลมเนี่ยเหมาะ เหมาะเป็นดาบที่ใช้อัปเกรดมากครับผม มัน not comfortable anyway อ่าแต่แต่แต่ไม่มีอะไรที่เหมาะสมเหรออืม it's not if nothing else it would be more than อ่า I can อ๋อถึงมีถึงมีของที่เข้ากับ Oakland Solem ได้ก็คงฉันคงอัปเกรด Oakland Solem ไม่ไหวประมาณนั้น I think it would sooner อ๋อคือ <laughs> ถ้าเกิดฉันเอามันไปอัปเกรดแล้วก็มันตัดฉันเป็นสองท่อนตัดฉันเป็นชิ้นๆแน่นอนตอนระหว่างตอนระหว่างอัปเกรดเนี่ย <laughs> ก็คิดว่าใช่นะ <laughs> เดี๋ยวแกเป็นใครวะ ถามจริงแกเป็นใครเนี่ย รู้ถึงขั้นนี้ได้ไง อือหือ ก็คือ <laughs> จะมีใครแบบเป็นนัก คือ แปลกอะนักนักหลอมอาวุธเว้ยรู้ได้ไงว่าดาบเนี่ยมันจะมาตีมันจะมาโจมตีเราระหว่างทำอาวุธได้อะ ถ้าเกิดไม่รู้จักออกเลนโซเลมมาก่อนรู้ได้ไงอะถามจริง อืม เออหรือไม่ไอ้นี่ก็เป็นนักทำอาวุธที่แบบว่าสามารถทำอาวุธ อาวุธที่มีจิตใจได้อะไรเงี้ย ไม่รู้สิ ผมชักจะสงสัยแล้วเนี่ยว่าไอ้หมอนี่เป็นใครแต่ยังไงก็เถอะครับผมกลับมานี่เออโอเค come to see you I think can be forged อ่าก็คือนั่นแหละถ้าจะกลับมานะถ้าเกิดฉันคิดว่าอาวุธบางประการสามารถอัปเกรดได้อ่า อืม เออฉันก็อยู่ที่นี่แหละ อือฮึ กลับมาหาฉันด้วยทุกเมื่อ ไหนดูซิ ไหน Welcome lesson any weapon reforge ครับผมดูซิว่าอาวุธไหนที่สามารถเอาไปอัปเกรดได้บ้างเดี๋ยว นี่มัน นี่มัน โอ้ไม่ใช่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 ตกใจหมดเลยผมแบบ เว็บ โปเลีย ก็คือของอัปเกรดเนี่ยมันอยู่ที่นี่หมดเลยครับผมโอ้อะไรเนี่ย โอ้ ไอ้นี่มันอาวุธที่ ตีแล้วได้เงินป่ะเออเออนี่มันอาวุธที่ตีแล้วได้เงินนี่ อ้า โอ้สองล้านเลยว่ะ จริงดิแล้วของที่คือนี่มันคืออยู่เว็บโปเลียหมดเลยแล้วไอ้เว็บโปเลียนี่มันที่ไหนวะ <laughs> เออผมแบบไม่จำชื่อ ไอ้เว็บโปเลียนี่มันที่ไหนนี่ อ้าว เว็บโปเลียมันคือที่ไหนอะทุกคน แม่เจ้ามันอยู่ไหนนี่ เดี๋ยวกันนะ ผมอ่านก่อน เว็บโปเลียโฮโลเอ่อ Material for to be found in Weporia. This just means they are scattered around Weporia Holo Time Layer can be formed is a อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ Friendship ก็คือของที่ อยู่ ที่นี่ ก็คือทั้ง ทั้งเมืองเขาบอกมันบอกว่าก็คือทั้งทั้งไอเนี่ย ทั้งโลกใบนี้เลยทั้งโลกของโฮโลเลย แต่เออ อะไรวะ <laughs> เท่าที่อ่านมาเหมือนกับว่าสามารถซื้อได้ ใน N เอ็น พี ซี Shop นะ แล้วก็ สามารถหาได้จากกล่อง Treasure Map อืม ก็ มันคือ เออ พูดมาซะงงเลยครับผมแบบฮะ เดี๋ยว หาซื้อได้เหรอ ผมสงสัยอ่ะหาซื้อได้ ซื้อได้ ซื้อได้เหรอ นี้ปะ นี่มันที่ทำอาวุธนี่หว่าแล้วมัน เออ เออไม่ใช่ นี่มันอัปเกรดของอาวุธของไอโบ หรือไซคิก ไม่รู้เออช่างมันแล้วกันนะครับผม อืม เนี่ยมันบอกมันมีมีอยู่ในนี้ด้วยนี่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 เออ โอ้ dungeon เดี๋ยวก่อนนะมีใน เอ็น พี ซี Shop แล้วก็มีมีใน dungeon ประจำวันโอเค แล้ว เออช่างมัน เออแล้วมันอัปเกรดได้เหมือนกับว่ามันอัปเกรดได้ เราจะเห็นตัวเลขอัปเกรดของมันที่ไอเนี่ย เออ เออโนป้าเนี่ย หรือว่าผมจะมาหรือว่าผมสามารถอัปเกรดมันได้ที่ หรือว่าผมจะอัปเกรดเออไม่ใช่ซื้อของได้ที่นี่ ตรงนี้เปล่า เอ็น พี ซี ตรงนี้เปล่าโนป้า เออไอพวกนี้ป่ะ เนี่ยแถวๆนี้มั้ง เนี่ย น่าจะเป็นพวกนี้มั้ง เออ ไม่รู้เหมือนกันครับผม ลืม เออ ผมก็ไม่ได้จำชื่อมันซะด้วย มา ไปที่อื่นกันต่อดีกว่า Ghost Ship ครับผม อันต่อไปคือ Ghost Ship เออแล้วไอ้ Ghost Ship นี่มัน unlock Seafloor Cave and need to be A class ไอ้บ้า จะไป Ghost จะไป Ghost Ship ได้ต้องเป็น A class หรือไม่ก็ S class เลย อื้อหืออ่าฮะ Black hole เออ